สวัสดีครับผมนายมงคลสุดใจครับวันนี้จะมาแนะนำตึกสาขาดนตรีครับของเรานะครับตึกดนตรีคือตึกสังคีตาคารนะครับตึก 12 นะครับส่วนด้านหลังที่เห็นอยู่นี่ครับพระพิฆเนศครับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตึกของเรานะครับเดี๋ยววันนี้ครับ เราจะพานะครับเพื่อนๆครับไปดูห้องห้องหนึ่งนะครับติดตามมาได้เลยครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปชั้นที่1นะครับของตึกดนตรีนะครับ นี่ครับตึกสังคีตาคารนะครับตามมาเลย เป็นไงบ้างครับตึกดนตรีเราร่มรื่นไหมฮะเย็นสบายเลยครับ ครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งมุมนะครับเป็นมุมที่นั่งสบายๆนะครับเป็นมุมพักผ่อนรีแลกซ์นะครับเอาไว้หลังจากการซ้อมดนตรีครับนี่มีน้องนั่งอยู่หนึ่งคนด้วยครับชื่ออะไรครับแนะนำตัวหน่อย
ชื่อโดโด้ครับพี่
ครับนี่หล่อที่สุดนั่นเองนะครับตรงนี้ครับต่อกันเลยครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะฮะ เอาครับและนี่ก็คือชั้นที่3ของเรานะฮะชั้นสุดท้ายแล้วนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งครับที่ไว้สำหรับการประชุมสัมมนาของเรานะครับเป็นการประชุมย่อยๆนะครับมาตามมาเลย ควายครับควายอันนี้ควายฮะ เอาละครับแล้วเราก็ได้มาถึงจุดเป้าหมายแล้วนะนั่นก็คือห้องเปียโน เอาละครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในครับว่าห้องเปียโนมีอะไรบ้างนะฮะ มาเลย นี่แหละครับและสภาพห้องเปียโนของเรานะครับมีเปียโนด้วยกันทั้งหมด10 กว่าตัวนะครับตอนนี้ ประมาณตัวละ100,000 กว่าบาทนะครับตอนที่ซื้อมานะครับตัวนี้ เดี๋ยวจะบอกว่าห้องเปียโนนะครับ ใช้สำหรับนักศึกษาที่เรียนเอกเปียโนหรือไม่ใช่ก็ได้ครับสำหรับนักศึกษาดนตรีนะครับก็เข้ามาเล่นกันได้ทั่วๆไปนะครับแต่อยากจะบอกว่าถ้าเป็นที่อื่นนะฮะใช้บัตรประชาชนแลกเข้ามาคนนอกต่างมหาลัยก็เข้าได้ครับแต่ราชภัฏเราไม่ได้นะฮะไม่รู้เพราะอะไรครับไม่รู้จะห่วงไหมทำไมนะฮะ เอาละฮะ ครับเปียโนก็มีด้วยกันหลายอย่างนะครับอันนี้ก็เป็นเปียโนไฟฟ้านะครับแกนเปียโน อ่ะฮะ นี่ครับห้องบรรยากาศก็ร่มรื่นนี่ครับอันนี้เป็นเปียโนที่นานมากแล้วครับเป็นวัตถุดิบของเรานะครับที่ได้จากผลงานรุ่นพี่กันก่อนนะครับ โอเคครับอันนี้ก็เป็นห้องเปียโนคร่าวๆนะครับงั้นก็ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเจอกันโอกาสหน้าครับ